เบาหวานรู้ทันป้องกันได้ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โรคเบาหวานคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของการทำงานของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจำเป็นต้องมีอินซูลินเพื่อนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย อาการของโรคเบาหวานคือภาวะดื้ออินซูลิน สาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากกรรมพันธุ์และการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การรับประทานอาหารประเภทแป้งและของหวานมากเกินไป ภาวะน้ำหนักเกิน การขยับร่างกายที่น้อยลง หรือไม่ออกกำลังกาย ดังนั้น การควบคุมเบาหวานให้อยู่ในระดับที่ปกติ จึงมีความสำคัญอย่างมาก เบาหวานรู้ทันป้องกันได้อย่างไร เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตสามารถทำได้คือ หนึ่ง เลือกทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เพิ่มการรับประทานผัก ไม่ทานแป้งหรือข้าวมากเกินไป สอง เลือกดื่ม หลีกเลี่ยงหรือจำกัดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เช่น น้ำอัดลม น้ำหวาน หรือน้ำผลไม้เป็นต้น สาม ออกกำลังกาย เพิ่มกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง อย่างน้อย เจ็ดร้อย แคลอรี่ต่อสัปดาห์ และ สี่ ลดหรือจำกัดการรับประทานอาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก เบคอน อาหารหมักดอง เป็นต้น การเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตสามารถทำได้ทุกคน โดยเฉพาะการควบคุมปริมาณน้ำตาล คือเรื่องที่ไม่ควรละเลย ในแต่ละวันไม่ควรบริโภคน้ำตาล หก ช้อนชา รวมทั้งการควบคุมน้ำหนักและออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เพราะไม่เพียงแต่จะป้องกันโรคเบาหวานเท่านั้น ยังสามารถป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังไม่ติดต่อต่างๆได้อีกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต